ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ ก็วันนี้พามา ชมน้ำท่วมในซอยหมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ก็เป็นซอยที่ผมอยู่นะครับ เมื่อคืนนะเมื่อคืนฝนได้ตกลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่ผมถ่ายนะฮะเป็นวันที่แปด แปดกันยา สองห้าหกห้านะครับ นี่นะฮะ เมื่อคืนก็ฝนก็ได้ตกลงมาอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ น้ำระบายไม่ทันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไป ชมในจุดบรรยากาศที่น้ำท่วมดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างนี้นะมอเตอร์ไซค์ก็ ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับ โดยในช่วงนี้นะช่วงวันที่แปด มีนาสองห้าหกห้านะครับ รถที่วิ่งได้นะจะเป็นรถแบบนี้นะครับ เป็นรถยกสูงนะจะปลอดภัยกว่านะครับ คนที่ผ่านมาเส้นทางนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงต่อจากนี้ไปนะฮะน้ำเยอะนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระยะทางก็จะ จากจุดที่ผมยืนนี่นะครับก็จะ ออกไปประมาณสัก แปดร้อยเมตรเกือบเกือบกิโลหนึ่งนะครับ ระยะทางที่น้ำท่วมนะครับ นี่นะฮะมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเรา พาไป ดูยังจุดที่น้ำท่วมเยอะๆนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์เล็ก มอเตอร์ไซค์เตี้ยๆแบบนี้นะก็ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสายพานนะครับ พี่มาดับตรงไหนอ่ะ มาดับตรงไหน อ๋อเหรอ คันนี้ก็จะเป็นประเภทรถที่เป็นสายพานนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นรถสายพานแบบนี้ช่วงนี้ ก็จะค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ช่วงที่ผมเดินนี่นะครับก็ ครึ่งครึ่งแข้งนะครับ นะ เดี๋ยวเราเดิน พาชมบรรยากาศไปสักนิดนะครับ นี่นะครับน้ำ ในช่วง ช่วงสายๆแบบนี้นะน้ำยังไม่ลดนะครับ เพราะว่าน้ำในจุดตรงนี้นะครับ จะท่วมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานยังน้อยกว่านี้นะครับผมคิดว่า น้ำน่าจะลดไปนะครับ แต่มาวันนี้น้ำไม่ลดนะครับ กลายเป็นว่าน้ำเพิ่มเยอะกว่า กว่าเมื่อวานนะครับ เนี่ยนะ รถเก๋งแบบนี้จะอันตรายเลยนะครับเพราะว่า รถที่สวนสวนทางไปนะครับก็จะวิ่งเร็วนะครับ ก็จะทำให้รถที่ รถที่เตี้ยๆนะครับที่เป็นรถเก๋งนะครับ วิ่งสวนทางมาก็จะอาจจะดับนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็เดือดร้อนกันหน่อยนะครับเพราะว่า คนใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ยายก็ต้อง ขนของเข้าบ้านนะครับเพราะว่า น้ำซัดเข้าไปใน ในบ้านนะครับ นี่นะมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมถ่ายชุดนี้จะย้อนแสงนิดนะครับเพราะว่า ตะวันกำลังขึ้นพอดีนะครับ น่าจะดับแล้วนะครับคันนี้นะครับ ดับ <laughs> เหรอ นี่นะฮะ ก็รถ อย่าวิ่งเร็วมากนะครับ ฝั่งนี้ก็น้ำเข้าบ้านแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะลงมาอีกหรือเปล่านะครับ ลงมาอีกก็คงจะเยอะกว่านี้นะครับ เอาไม่อยู่เนาะ
เออน้ำเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ น้ำข้างนอกมันไม่เท่าไหร่แต่รถมันวิ่งแรง
เออ ตอนนี้นะครับ เจ๊ก็บอกว่ารถวิ่งแรงนะครับ ทำให้น้ำมัน กระเด็นเข้าบ้านเยอะนะครับ นี่นะครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ ปรากฏการณ์ในจังหวัดระยองน้ำเยอะน้ำท่วมนะครับ ซึ่งรวมมาในถึงจุดที่ผมถ่ายอยู่นี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้า ในจุดตรงไหนที่ พื้นที่สูงๆแล้วก็จะจะดีหน่อยนะครับปลอดภัยนะครับ น้ำเยอะนะ นี่นะครับ จะสังเกตเห็น รถ วิ่งค่อนข้างจะเร็วนะครับถ้าด้านหลังผมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ ก็รถวิ่งค่อนข้างจะเร็วนะครับ เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ สักนิดนะครับ ซอยนี้ซอยเข้าใน บริเวณตัวหมู่บ้านเล็กๆนะครับก็จะ น้ำจะท่วมบริเวณนี้นะครับ นี่นะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ แปดโมงนะครับ อันนี้น้ำ ถ้าตัวบ้านสูงแบบนี้นะน้ำก็จะขึ้นไม่ถึงนะครับ นี่นะ แต่ก็ บ้านที่อยู่ติดๆกับ ถนนแบบนี้นะก็ต้องหาทางป้องกันนะครับ นี่นะครับ หาทางป้องกันนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ คือ วันที่แปดมีนาสองห้าหกห้านะครับ วันนี้พามา ชมจุดที่น้ำท่วมในหมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ก็เป็นอีกปีนึงฮะที่ปีนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมหนักขนาดนี้นะครับ ก็ด้วยฝนที่ตกมา สะสมมาสองสองวันสามวันนะครับ เนี่ยนะครับ ฝนที่สะสมมานะครับ ก็ทำให้ น้ำไม่รู้จะระบายไปไหนนะครับ ก็มาท่วมหนักอยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งในหลายๆ หมู่บ้านของในเขตของตัวจังหวัดระยองนะครับ ก็ จะมีอยู่หลายที่นะครับ ที่ เกิดน้ำท่วมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ที่น้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปนิดนะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านต้องหาป้ายมาแปะมาติดไว้นะครับ ให้รถวิ่งช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็มาสร้างความเดือดร้อนให้คนที่ ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ รถเขาจะวิ่งค่อนข้างจะเร็วนะครับ ฝั่งนี้ก็ดีหน่อยนะครับ น้ำขึ้นไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมมาเดินตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่นะ ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่ง รถฝั่งตรงข้ามวิ่งเร็ว รถที่สวนมาก็ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถจักรยานนะจะล้มได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะติดป้ายไว้ด้วยนะครับ ติดป้ายให้ รถกรุณาวิ่งช้าๆนะครับ นะ ก็จะยาวไปจนถึงปากซอยนะครับ นี่นะครับจะยาวไปถึงจนถึงปากซอยนู้นนะครับ ใครที่ผ่านมาเส้นนี้นะฮะเส้น หมู่บ้านแหลมมะขามหมู่สองนะครับ จง ผมว่าให้หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ในตอนนี้น้ำท่วมเยอะนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม แวะถ่ายแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็จะยาวไปถึงนู่นนะฮะจน สุดทางนะครับ นะ ใครที่มีธุระที่จะ ผ่านในซอยหมู่บ้านแหลมมะขามนะฮะในช่วงวันที่แปดนี้นะครับ ก็ หลีกเลี่ยงจะดีกว่านะครับ นะ น้ำจะค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะ เพราะว่าหลายๆจุดเขาก็ ติดป้ายให้ รถพยายามวิ่งช้าๆนะครับแต่ผมเห็น ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เสียหลายคันแล้วนะครับในซอยนี้นะครับ เห็นนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็ต่อจากนี้หวังว่า น้ำจะไม่เยอะมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ